ได้รางวัลตั้งเยอะนี่ ไหนเปิด
อยู่ที่บ้านเซมครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียง ทุกคนทุกท่านด้วยครับผม
ก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะจ๊ะอีกสักครู่
เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาฟังระบบเสียงของเจ้านี้ครับ ในพิธีงานบวชครับ นะครับ ครับสวัสดีครับอันนี้คุณพ่อพ่อนาคบ่
ครับผม
คุณพ่อของพ่อนาคเนาะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยโอ้ได้ลูกชายบวช
ครับผม
จัดให้ยิ่งใหญ่เลย
ครับยิ่งใหญ่เลยครับ
ได้ข่าวว่ามีรถแห่ด้วย
ครับผมพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้โอ้เสียดายไม่ได้มาพรุ่งนี้ ของใคร
ของอะไร ของอะไรนะ พ่อนาคอาร์มซาวครับ
โอ้อาร์มซาวอยู่ท่าตูมไม่ใช่เหรอ
ครับท่าตูม
แห่กี่โมงครับคุณพ่อ
เริ่มตั้งแต่2 โมงเช้าครับ
2 โมงเช้า อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วยครับผม วันนี้ยังไม่ต้องสำรวมเท่าไหร่เนาะ
ยัง
พรุ่งนี้ค่อยสำรวม ได้ครับผมนะ
โอเคครับ
อันนี้คือพ่อนาคครับผมนี่พ่อนาคนาคงา นาคงา ครับผมนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็คือเรียกขวัญนาคเสร็จแล้ว
ครับ
ก็ฟรีสไตล์แล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเครื่องเสียงในงานก่อนแล้วกันนะคุณพ่อขอบคุณมากครับผม
ติดตามอยู่ครับ
ครับผม นี่ฮะมาดูเครื่องเสียงในงานนะครับ ของทีมงานน้องเขาให้มา อุจจาบัญชีบันตางเจริญไงเนี่ย <laughs> คือเบลลี่เดอเด้อนะครับ มาสวัสดีครับ ทีมงาน
บ้านซาวครับ
บ้านซาวอยู่บ้านไหน
บ้านซิมครับ
บ้านเซมนี่เลย
ครับ
บ้านนี้เลยนะ
ครับ
เล่นเครื่องเสียงนานอย่างนี้
นานแล้วครับ
ทำไมหน้าละอ่อนแท้อายุเท่าไหร่นี่
21เข้า22
21เข้า22 โอ้ตัวเล็กนึกว่าเป็นเด็กน้อยที่ไหนมาเล่นเครื่องเสียงนี่
ครับ
อาจารย์เริ่มต้นยังไงถึงได้มาเล่นครับนี่ ใครเริ่มเล่นก่อน คุณพ่อ
อาครับ
คุณอา
ครับ
โอ้อันนี้เป็นเครื่องของใคร
ของอาครับ
ของพ่อนาคนี่นะ
ของอา
ของอา ไหน
คนนั้นครับอาสาว
อ๋อคนนี้เจ้าของ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคนนี้เจ้าของ ความเป็นมายังไงถึงได้เล่นเครื่องเสียงครับ
ว้านานแล้ว
นานแล้วกี่ปี
20 กว่า
20 กว่าปี อยู่กับวงการเครื่องเสียง
ก็เป็นกรรมการเครื่องเสียงสุรินทร์
จริงนะอาจารย์ เอาอย่างนี้เอาถ้าอาจารย์ ประสบการณ์เยอะอย่างนี้
ไม่เยอะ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 
เอาอย่างนี้ผมถามเล่นๆอาจารย์ในความรู้สึกของอาจารย์นะเอาในความรู้สึกของอาจารย์เลยนะที่อยู่กับวงการเครื่องเสียงมา อาจารย์คิดว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดสำหรับอาจารย์กับเครื่องเสียงเนี่ย
คือเล่นให้จบอ่ะ
คำว่าให้จบอ่ะให้จบจบยังไง
ก็จบอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างตู้ไงผมเล่น SPM อ่ะคือเอาเจ้าแรกเป็นเจ้าแรกที่เขาเจ้าเดียวที่เอาเข้ามาสุรินทร์
ครับผม
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ก่อตั้ง SPM
ในความคิดของอาจารย์คือเล่นเล่นเล่นก็ต้องเล่นให้จบไปเลย
อืม
มันจะได้ไม่มีอะไรปัญหาจุกจิกบานปลาย
ไม่ครับครับ ไม่จืดเล่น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 ของแท้ไปก็ ไม่ได้เล่นของก๊อปก็จบอ่ะอย่างตู้โลใช่ไหม
อ่า อ่า
อย่างกลางเนี่ยผมก็เรื่องของเอ็มซาวชลบุรีอย่างเงี้ย
เอ็มซาวชลบุรีคุ้นๆอยู่นะ
ครับ แล้วก็ยักษ์ใหญ่ของชน
เออจริงด้วยใช่ไหม
ครับผม
อาแสดงว่าเซตนี้ของอาจารย์นี่คืออยู่กับอาจารย์มากี่ปีนะไอ้ตู้เนี่ย
ตู้ตั้งแต่ก็ SPM ก็ตั้งบริษัทอ่ะ จะปีแรกรุ่นเบิกตู้เบิก
ยุคบุกเบิกเลย โอ้โห10 ปี
เป็น10 ปีอ่ะ
ก็ตอนเขาฉลองไปกี่ฉลองกี่ปีไปเมื่อกี้
ครับครับผม
เนาะ
ครับไอ้ต้อมอ่ะก็รู้จักกัน
อ่า
ก็
อาจารย์อาจารย์ก็รู้
รู้จักกันเลยลิงก็คุย
โอ้โห
ก็รู้จัก SPM สารยาไปรู้ไปถึงบ้าน
โอ้มาเจอตอแล้วผมอะ
ไม่ได้ต่อ ตำราก็ผมเล่นเวทีอยู่แล้วแต่ไม่เล่นผมเห็นก็ออกน้องๆก็อยากลงผมจริงๆผมไม่ค่อยได้ลงหรอก
อ่า
ผมก็เป็นคนรับจ้างไปให้เฮียโยไอะไรนี่ก็ผมก็เป็นคนไปทำ
อ่า
อยู่กับเฮียเจหนึ่งอะ
โอ้โห
แต่นี่ก็น้องๆก็อยากจะลงโซเชียลจริงๆผมไม่ค่อยอยากลงหรอก
โอ้ นี่แสดงว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่อยู่กับวงการเครื่องเสียงมานาน
ก็
เนี่ยก็คือเอาข้อคิดของอาจารย์
ที่รู้จักหมดอะสุรินทร์รู้จักกันหมดอะ
อ่ะข้ออาจารย์ให้
ทุกเจ้าต้องรู้จักผมด้วย
อาจารย์ให้ข้อคิดตรงที่ว่าคือเล่นเล่นให้จบไปเลย
เล่นได้จบ
อ่ะ
เครื่องเสียงถ้าไม่จบมันก็
บานปลาย
ครับ
ต้องมีต่อแน่นอนอ่ะ
มี
<laughs> อ่ะโอเคขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อาจารย์จะอธิบายด้วยให้หลานให้น้องอธิบาย
ให้ร้านก็ได้ครับ
ให้หลานดีกว่าเนาะอ่ะโอเคครับผม
น้องเขาอยากโชว์
อ่ะ มามีอะไรบ้างตรงนี้
ครับ
มิก
มีก็นี่ครับเป็นของอันนี้ธรรมดาก็โอเคเป็นเครื่องไฟก็จะใช้เป็น mix อนาล็อก
อ่า
ของ Pro Tech
ครับผมแต่ถ้าเป็น
ครับผม ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็จะเป็น
เวที จะเป็นดิจิตอล
ครับผมดิจิตอล
ก็จะแบ่งเซตกันเลยเลยไหม
ก็ mix อ่ะมันก็
เฉพาะ mix ใช่ไหม
ครับผม mix
เฉพาะ mix ก็จะแบ่งแยกกันเลย
แต่เครื่องก็ ครับ เครื่องอันนี้ก็วันนั้นไปคอนเสิร์ตก็หายไปแท่นหนึ่ง
อ่ะ เอ้าทำไมอ่ะ โดนขโมยบ่
ได้ครั้ง
อ๋อ พังบ่
ครับ
อ๋อ
เป็นตัวนี้หายไปแท่นหนึ่ง
ครับผม อืม อ่ะตัวนี้ FA ขับอะไรอ่ะ
เอเบวันนี้ผมเอามาขับแหลมครับจริงๆแล้วผมขับมอนิเตอร์
ขับแหลม
ครับ
จริงๆคือมันเป็นมอนิเตอร์ใช้
มันแรงอยู่แล้วของตัวนี้
แต่วันนี้มาดันแหลม
ครับนั่นเลยครับ
ตัวนี้
อันนี้เป็นเบสอยู่แล้วครับ
เบส
ครับ
ครับ channel ละ
อันนี้เป็น2 โอห์มครับ
เลย2 โอห์มนะ
2 โอห์ม
ก็คือ8 ใบ
ครับ 8 ใบ
ครับผมตัวนี้
ตอนนี้เล่น 16อันนี้เป็นกลางทั้งหมดเลย
เป็นกลางทั้งหมดเลย
12 ใบใช้ละ 3
12ใบครับผม
ครับผม อันนั้นเป็นตัว support แต่
modify
ครับ modify ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้
support ไว้
ก็อันนี้เอามาใหม่เขาลองร้านเขาเอามาใหม่เขาอยากลองของใหม่เขาเลย
อ๋ออยากลองมาติน
ครับอยากลอง
ค่าตัวมาเท่าไหร่
บอกได้ไหม
13,900ครับ
13,900
ครับ
อ๋ออยากลองของ
เขาบอกเห็นมันซี channel ราคามันถูกมันอยาก
ไปได้มาจากไหนอ่ะถามก่อน
บริษัท
ช่างวัด
ฮะ
สั่งแล้วนะ
ช่างวัดครับมหาสารคาม
อยู่ที่ไหน อยู่สารคาม
ครับผม
อ๋อ อ่ะโอเคแล้วก็ DSP ก็จะเป็นของมานานี่เนาะ
มาแล้วนี่
เป็นตัวDPA 260P
ครับผม
ไมค์ก็จะเป็นตอง7 Microtech
ก็ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็จะเป็นของอีกชุดหนึ่งใหม่
อีกชุดหนึ่งมันเป็นชุดแบบไหนครับอาจารย์พอจะอธิบายให้เขาเห็นภาพไหม
เป็นชุดคอนเสิร์ตอะเครื่องไมค์ครับ
ไมค์ก็จะเป็น
อุปกรณ์ ทีมงานครับก็คือเวลาคอนเสิร์ตเราก็จะเล่นแบบ ไปอีกชุดหนึ่ง ครับแต่ power ประมาณนี้ประมาณ
ครับผมประมาณนี้ โอ้ sub bass ก็เป็น BV
ครับ BV แท้
ดอกพร้อมดอกเลยใช่ไหม
ก็ Challenger 1,200หมด
Challenger 1,200หมด
ครับ
เสียงกลางเหรอครับอาจารย์
เสียงกลางเป็น300 BM
300 BM
แหลมเป็น750ตัว P ตัวใหญ่อะ ครับ
มี network ไหม
ไม่มีครับไม่มี
เอา3ทาง
สามทาง
pure เลย
เพียวๆเลย
อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็อย่าง
อยู่อาจารย์20 ปีกับแนวเครื่องไฟเนี่ย เริ่มต้นรับงานที่ราคาเท่าไหร่
แรกๆก็เล่นแบบ ทำงานประจำแล้วมีเงินเดือนก็ไม่ได้เราก็เล่นแบบสนุกสนานอะแรกๆแรกๆแรกๆเป็นตู้เทอร์โบตอนแรกๆ
อ่า ครับ ครับ
ครับ พอหลังๆมาก็เลยไปงาน MD
อ่า
ไปงาน MD แล้วไปฟังเอ้ยมัน BV มันไม่คิดว่ามันจะมาดังที่คนก๊อปเยอะขนาดนี้นะ
อ่า
ก็เลยเอามา ปุ๊บคนก๊อปก็เลยไม่เปลี่ยนเพราะฟังเสียงแล้วคือการเล่นสดอะกระเดื่องอะไรเนี่ยมันได้เป็นลูก
เออ อ่า อ่าอ่า ครับผม
ครับผม ทำ sound ง่าย
ครับผม
น้องๆก็ทำ sound ง่าย
อ่า
ก็พอมาปุ๊บมันก็ไม่รู้มัน ถามมาต้อมมาสู่ไหนตัวแบบพี่บอก
<laughs> อาจารย์ต้องบอกว่าผีบอก
อาจารย์ตะวันก็พี่บอกแล้วก็ดังจริงแล้วก็ดังของเขาอ่ะ จนคนก๊อปเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว ไอเราก็เป็นเล่นของแท้เราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนก็อยู่เลยอย่างเงี้ยก็อยู่
เออ เอาจำราคารับงานครั้งแรกของตัวเองได้ไหม
งานแรกๆจะเป็นงานศพช่วยพี่น้อง ไม่ได้ราคาหรอกนะไม่น่าจะหยุดนะมัน ก็ใส่ซองลูกน้องมั่ง 1,500 มั้งน่าจะ
1,500ประมาณนั้น
3-4 คืนนั่นแหละ
3-4 คืน ก็เป็นญาติพี่น้องเนาะ
แรกๆญาติพี่น้องแรกๆ
มันก็เป็นธรรมดา โอ้ จนมาถึงปัจจุบันนะอาจารย์
ก็ อิ่มตัว ก็วันนั้นก็ ปรึกษาอาจารย์แซมอยู่ว่าจะกระโดดไปรถแห่คืนเมื่อก่อนมันก็ทำรถแห่ผมทำรถแห่ ทำแห่คันแรกๆของสุรินทร์เลย
อืม
รถแห่แรกๆเลยแต่ทุนเราไม่เหมือนมันไม่หนาเหมือนเขาก็เลยกลับมาเล่นแบบไม่ต้องติดลบ
อืม ครับผม จริงครับผมเล่นแบบไม่ต้องติดลบอ่ะดีสุด
จะไม่ติดลบเลยตอนนี้ไม่ติดลบ
ครับ แต่ถ้าไปเล่นแบบเบรกตัวเองเกินไปมันก็ไม่ดีที่อาจารย์เครื่องเสียง
ประมาณนั้นเลย
แต่มีแนวคิดว่าอยากจะกลับไปรถแห่เหมือนเดิม
รถแห่อยากได้มีวันนั้นอาจารย์แซมเขามานอนบ้านมาเล่นมารับงานไทยนี่แหละเขามานอน
อ๋อเขามานอนกับอาจารย์เนี่ย
แล้วบ้านผมนี่แหละบ้านผมก็สนิทกันอาจารย์แซมบุรีรัมย์ก็สนิทกันเลยสนิทกัน
โอ้ <laughs> โบตันซาวเรียกโบตันซาวสิ
ครับโอ้ เรียกแซมบุรีรัมย์เลย
พวกผมจะตั้งฉายาให้เขาโบตัน
ก็รู้จักเขารู้จักเวลามีงานสุรินทร์อย่างเงี้ยเขาก็โยนมาที่ผม
เออ อ่า
เวลางานเขาวิ่งมาไม่ทันอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
อ๋อเขาจะมานอนที่บ้านอาจารย์
นะครับผม
อ๋อรู้แล้ว
วันล่าสุดนี่2 อาทิตย์วันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ที่เขามาเล่นบ้านอะไรตรงนั้นนะ
ใช่ วันนั้นผมไปลงเวทีให้
อ๋อ
นั่น
โอเคเลยครับผม เอ้าเดี๋ยวถ้างั้นขออนุญาตฟังเสียง
เอาเพลง
ตสรุปแล้วนี่คนนี้รอ mix เสียงอย่างเดียวบ่
เอารูป
เดี๋ยวเพลงอะไร เอาเพลงที่
กันตรึมป่ะ
ไม่เอาเอาเพลงที่เขาฟังได้
อ้าว
ทุกภาค เพลงแลเพลงแม่เพลงแรงงานบวชไม่ใช่ไม่เดี๋ยว
ภาค จิโกลาบวชนี่นั่นแหละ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  จิโกนี่ได้ไหม
ไม่ได้เอาพี่ว่าเพลงแรงงานบวชของวงกิ่งแก้ว
เมื่อคืนผมก็ไปกิ่งแก้ว ไปปั่นเครื่องไฟกิ่งแก้ว
เอาไปปั่นให้แกบ่
ครับ
อยู่ที่ไหน
สิโข
เออใช่ผมลืมไปว่าแกมาสีขอ
โอ้คนเยอะเล่นดีเมื่อคืนเสียงดี
เฮ้ยผมลืมได้ไงแกบอกผมอยู่ดิ
นั่นแหละคนเยอะอยู่ เมื่อคืนเลิกตี
เพลงแรงงานบวชพิมพ์ว่า
1:30
กิ่งแก้วนั่นแหละ อ่ะ เอา mix เสียงเลย
ตอนนี้ ปีวี่มันจะฟังแบบไม่ต้องหูอะดังดังไม่แบบ จะลองดูว่ากระ
พอได้ ฟังเครื่องไฟ ตื่นตันใจเสียงเครื่องไฟใกล้ บ้าน ยามประเพณีวันนี้เลิกดี มีงานทุกคนคงเบิกบาน หันษา วันก็มีบวชนา ได้คนรักเข้าบรรพชา วาสนา นำร้อง มีลูกชาย ได้เวลา เกิดมาอายุอานามยามเข้า ต้องบวชแผ่บุญให้รู้กองทุนบุญครองแม่ใจ ยังไฟปอง มองวันนั้น วันลูกชายได้บวช สวดคาถา สมาทานให้แตกฉาน ทันโพ คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ ทศพล ร้องและแผ่บุญให้รู้กองทุนคนคน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องทอนระพีให้ต่อแปลดีน้องกลั่นกรอง กิ่งแก้วร้อง ฉลองนา เงินแม่ มี ไม่ มากมายแต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้า เครื่องแอร์แตรวงมองควันยังคงกังวา ทุกทุกคนคงเลิกมา งานบุญเหลืองมีลูกชายได้นา ปรารถนา มาเนืองเนือง ได้ก่อผ้าเหลือง ไปเมืองวิมาน คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ ทศพล ร้องและแผ่บุญให้รู้ข้างคนคน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องทอนระพีให้ต่อ แปรดีน้องกลั่นกลอง กิ่งแก้วรอ ฉลองนา
ตู้แกน่าจะนานจริงๆครับผมแค่ทำสีใหม่เองครับ สวยมากเซตนี้อะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมเล่นตั้งแต่ NPM ก่อตั้งใหม่ๆเลย แจ๋วสวยครับ เสียงกลางก็เสียงดีด้วย แจ่มมาก
อ่านพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า ยาก ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาทีพระคุณแม่ นี้ มีค่าเสียยิ่งกว่าแม่ทน ท้อง เวลา ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกว่า ยามร้อนเพียวกายแม่ชายพัดวี ยามยกระได แม่ใคร ห่วงหา ป้อนน้ำป้อนยาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่
มีถอนหรือยัง ถอนหรือยัง ได้ถอนหรือยัง
นั้น อาหารเหลือพี่ ผู้ใด
เยี่ยมครับ
เรียนเชิญที่โต๊ะนะครับ
เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมาจนใหญ่
พอแล้วครับมือซาว รับงานเท่าไหร่ชุดนี้
8,000ครับ
8,000
ครับ
8,000เสร็จงานหรือว่าต่อคืน
จบงานนะครับ3 วันพร้อมไฟและเครื่องประดับ
จบงานของไฟปรับนะ
ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างนี่
ทางบาร์ซาวหรือเฟซ หนึ่งเล็กแล้วก็ เบอร์โทร 0863017713
ขบวนเรือนมาแล้วครับเหมือนฝนจะมาครับวันนี้นะครับติดต่อได้ตามนี้เด้อพี่น้องครับผมนะ ทีมงานบาสซาวนะครับ นี่ครับนะ เบอร์โทรครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมือซาวด้วยแล้วกันเอาขอบคุณมากครับ อาจารย์อ๋อคุณจันเจริญ
ครับผมว่า
พูดเขมรเป็นไหมเนี่ย
ได้เปีย
ก็อย่างนี้
เย้
จะไปลงไฟให้นั่นแหละที่กิ่งแก้วเมื่อคืน
อ่ะโอเค
วันนี้นันทวันมั้งเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ยาว ไม่เอาความ
อ่ะโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับผมครับผม
โอเคขอบคุณ ครับ ประมาณนั้น
เมียนกาต่อ
ที่ไหน
ที่ตั้งใจ
อ๋อเอ้างานอะไรงานแต่ใจวันเนี่ย
เครื่องเสียงนี่แหละ
ได้ไอ้บอก มาเมื่อคืนเมื่อกี้มันมานำจั่วมานำหมดน้อง
น่ะก็เลย
โอ้กี่เขาเครื่อง
เจ็บตัวแต่ถึงไม่เลย
<laughs> อ๋อ เวลาเปิดก็ มันโม่ อ๋อก็เบอร์อ้อยมาดโม่วะ
เอาไม่หมดงานเลย
<laughs> ลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ